สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blessmysoul ค่ะ กลับมาพบกับกิฟอีกเช่นเคยนะคะ ห่างหายกันไปนานเนาะ คิดถึงกันหรือเปล่านะคะ วันนี้เราอยู่กันในซีรีส์รีวิวไพ่ทาโร่ค่ะ ซึ่งนะวันนี้ชุดที่กิฟจะมารีวิวเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นไพ่คนไทยอีกชุดหนึ่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่ามาแรงมากๆ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าความน่ารักมันน่ารักแค่ไหนนะคะ แพ็กเกจจิ้งนะคะทำมาอย่างดีกล่องสีแดงสวยงามมากๆนะคะ มาเดี๋ยวเราไป unbox กันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ จากเพจ Polar Tarot นะคะ ก็นอกจากเขาจะเป็นไพ่ทาโร่แล้วเนี่ยยังมีแถม Zodiac Card มาด้วยนะคะ หรือว่าไพ่ราศีนั่นเองนะคะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูตัวไพ่กันนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะบอกก่อนเลยนะว่าสามารถทักไปได้ที่บ้านฟ้านะคะ ชื่อเพจว่า Polar Tarot ค่ะ จริงๆเออเขาเป็นแม่หมอด้วยนะเออแล้วก็แบบว่ามีผู้ติดตามเยอะมากนะคะนะนี้อ่ะด้านในเดี๋ยวเราค่อยๆแกะกันนะคะเฮ้ยมันมีของอะไรมาด้วยอันนี้น่าจะเป็นไพ่นะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ยอุ้ยอันนี้มีของแถมมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะ เรามาแกะของแถมกันก่อนดีกว่าไหมทุกคนนะเดี๋ยวมาดูสิคะว่าตลับเล็กๆอันนี้มันคืออะไรนะคะ ให้กิฟเดานะ อาจจะเป็นแบบ feeling เทียนหอมไหม เทียนจุดสีแดงไหม ว้าว โอ้ เป็นเทียนจุดรูปดอกกุหลาบนะคะ อันนี้ก็ถ้าใครสายจุดเทียนนะ อันนี้น่ารักมากๆนะคะ แอบดมนิดนึงนะ โอ้ มีกลิ่นด้วย กลิ่น feeling เหมือนกำยานนะ ถ้าใครเป็นสายจุดเทียนอยู่แล้วนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูตัวไพ่กันนะคะ คือดูจากเขาเรียกว่าอะไรนะ ผ้าปูที่เลือกมาวันนี้นะคะ ก็คือเอาเลือกมาให้เข้ากับไพ่เลยนะคะ ก็เป็นไพ่ธีมสีแดงนะคะ เป็นไพ่แมวเหมียวไหม นี่ น่ารักมากๆทุกคน พิมพ์กล่องโฮโลแกรมด้วยนะคะ ดูดีมากๆป่ะ เดี๋ยวเราไปแกะด้านในกันเลยค่ะนี่เลยค่ะ ตอนนี้แกะเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูภายนอกกันก่อนนะคะ ก็นี่เป็นชื่อไพ่เลยนะคะ ชื่อเดียวกับเพจนะคะ Polar Tarot นะ อ่ะ มีไพ่ทั้งหมด เก้าสิบสี่ ใบนะคะ เป็น เก้าสิบสี่ Tarot with Zodiac Card นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คือกิฟก็ไม่แน่ใจนะว่า เออ เก้าสิบสี่ ใบเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาเป็นอะไรบ้างนะคะ โอ้ เปิดมาได้ใบแรกเป็น Two of Cups นะคะ อ่ะ กล่องก็เป็นกล่องแข็งนะคะ เปิดฝาบนแบบนี้นะคะ ขนาดกิฟรู้สึกว่าน่าจะเป็นขนาดมาตรฐานนะคะ ขอบสีทองถูกต้องนะคะ เป็นขอบสีทองโฮโลแกรมถือว่าสวยงามมากๆนะคะ อ่า เราจะเห็นว่าด้านหลังมีความแบบคนละสีเนาะ นี้นะคะ อ่ะ มาดูอันนี้กันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็น Zodiac Card นะคะ อุ๊ย สวยมาก เดี๋ยวเรามา flip through กันเนาะ ขอดูหลังไพ่ ขอดูหลังไพ่ก่อนนะคะ อ่า หลังไพ่ที่เป็น Zodiac นะคะ ทำเป็น feeling คล้ายๆกาลเวลานะคะ ส่วนอันนี้นะคะ สรุปมันเป็นหมีหรือมันเป็นแมวกันแน่ทุกคนนะ เริ่มไม่แน่ใจแล้วนะคะ แต่ว่าเป็น character ที่ดูน่ารัก แล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆนะคะ น่าจะเป็นหมีไหม เพราะ polar น่าจะแปลว่าหมีเนาะ เออ แก้ข่าวนิดนึงนะ ไม่ใช่แมวนะทุกคนนะ เป็นไพ่หมีนะคะ เอ่อ การ์ดเนี่ยเป็น feeling matte นะคะ แล้วก็คือกิฟอยากบอกเลยว่ากิฟชอบไพ่ที่สีสันแบบนี้มากๆนะคะ คือ คือเป็นคนชอบสีที่มันดูน่ารักนะคะ คือมันดูเหมือนจะธรรมดานะทุกคน ก็คือ อ่ะ สังเกตความธรรมดาคืออะไรนะคะ ตัวไพ่เนี่ยไม่ได้มีปั๊มฟอยล์ทองอะไร ตัวชื่อก็ดูเป็นธรรมดานะคะ ด้านหลังก็ไม่ได้มีปั๊มฟอยล์ทองอะไรนะคะ แต่ว่าขอบเนี่ยสวยมาก เป็นสีทองโฮโลแกรม ซึ่งกิฟไม่ค่อยมีนะคะ ที่เป็นทองโฮโลแกรมแบบนี้นะ แล้วก็คุณภาพกระดาษนะคะ ไม่หนาไม่บางสำหรับกิฟนะ กิฟถือว่าความยืดหยุ่นค่อนข้างดี ส่วนตัวกิฟก็จะชอบไพ่ที่เป็น feeling แบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะทำให้เรากรีดแบบ riffle shuffle ได้นะคะ อ่า ก่อนจะไป flip through นะ ขอ ขอกรีดให้ดูก่อนเลยนะคะว่ามันเลิศมาก โอ้โห ทุกคน กรีดเลิศมาก เฮ้ย เดี๋ยวจะหาว่าเป็นการอวยกันเกินไปนะ แต่เอาเป็นว่ากิฟรู้สึกว่าไพ่คนไทยสมัยนี้นะคะ ทำดีขึ้นมากๆ โดยเฉพาะสำหรับนี้กิฟรู้สึกว่าค่อนข้างปลื้มในคุณภาพกระดาษเลยนะคะ แล้วก็เห็น เห็นไหมทุกคนว่ามันไม่ได้ติดกันเป็นก้อนขนาดนั้นนะคะ เห็นไหมพอเราคลี่ออกเนี่ยมันก็ออกเลยนะคะ คือไพ่บางชุดที่ทำ feeling matte เนี่ยมันจะมีความกรีดยาก แต่อันนี้กรีดง่ายมากนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไป flip through ดูหน้าไพ่กันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามา flip through ดูหน้าไพ่กันนะคะ อ่ะ เมื่อกี้กิฟแอบเปิดดูก่อนแล้วนะคะ คือกิฟจะบอกทุกคนว่าไพ่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เรียงแบบที่เราเคย unbox กันนะคะ ก็คืออะไร major นะคะ minor บุคคล ใช่ไหมคะ แต่ว่าชุดนี้เนี่ยเขาจะเรียงแบบนี้ค่ะ เรียงด้วยตัวเลขนะคะ ก็คือขึ้นด้วยสอง แต่กิฟไม่รู้นะว่าทุกสำรับจะเรียงเหมือนกันหมดหรือเปล่า แต่ใดๆแล้วทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะ เราแค่เช็คดูว่าไพ่ของเราเนี่ยได้ครบทุกใบไหมก็เพียงพอแล้วนะคะ เพราะว่า การเรียงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผู้จัดทำนะคะว่าลำดับความที่เขาต้องการให้เราเห็นเนี่ยต้องการให้เราเห็นอะไรนะคะแล้วบางทีเนี่ยมันจะมีจุดประสงค์นะคะของผู้ที่ทำไพ่นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องสับสนนะเพราะว่ากิฟอะเจอไพ่หลายชุดเหมือนกันนะคะอย่างถ้าเป็นของต่างประเทศเนี่ยบางชุดนะคะไม่เรียงมาเลยก็คือคละกันมาหมดเลยนะคะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาเช็คดูเนาะเพราะตอนที่เราเอ่อ unbox ไพ่เนี่ยเราก็ต้องมาเช็คดูว่าเราได้ไพ่ครบหรือเปล่านะคะก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามา flip through ดูหน้าไพ่กันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเริ่มต้นด้วยเลขสองนะคะสองไม้นะเราก็ยังเห็นว่ามีความอิง Rider Waite นะคะอยู่บนหอคอยเหมือนเดิมมองไปที่ท้องทะเลแผ่นดินนะคะอันนี้นะ ต่อมาสองดาบนะคะก็อ่าอยู่นั่งอยู่ใช่ไหมถือดาบสองอันเวลากลางคืนนะคะ อ่าสองเหรียญนะคะสองเหรียญอันนี้อาจจะมีความแตกต่างกับ Rider Waite นะคะเพราะว่าอะไร Rider Waite เนี่ยเป็นสองเหรียญที่ยืนอยู่ระหว่างทะเลใช่ไหมคะที่มีคลื่นลมแรงของเรือด้านหลังนะคะแต่ว่าอันนี้เราจะแสดงให้เห็นว่าอันเนี้ยก็อยู่บนความ crisis เหมือนกันความ crisis หมายถึงความวิกฤตเนาะเพราะว่าอะไรเขายืนอยู่บนลูกบอลที่อยู่บนเส้นด้ายเส้นเดียวแปลว่าอะไรแปลว่ามีความไม่มั่นคงมีความ ไม่แน่นอนมีความโอนเอ็นนะคะแล้วก็ยังต้องทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันนะคะแต่ว่าก็วาดออกมาเป็นตัวตลกนะคะก็ถือว่าเออเป็นหลายๆชุดที่จะวาดสองเหรียญออกมาเป็นตัวตลกเนาะแบบบางทีมันจะมองในมิติของการที่บอกว่าทำเพื่อการเลี้ยงชีพอะไรเงี้ยก็ได้นะคะการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะทุรนทุรายเนี้ยเพื่อการอยู่รอดของชีวิตนะคะอ่ะต่อมานะคะเป็นสองถ้วยอันนี้ก็ อิง Rider Waite นะคะแค่ดูสี่ใบนี้กิฟก็บอกได้เลยว่าถ้าใครที่กำลังจะเริ่มต้นอยากเรียนไพ่ทาโร่สามารถซื้อไพ่ชุดนี้ได้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าอิงตาม Rider Waite เรียกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะคือบางคนเนี่ยอาจจะอยากเรียนไพ่ทาโร่แต่คิดว่าไม่อยากซื้อไพ่ทาโร่ที่มันเป็นแบบเดิมๆหรือว่า Rider Waite ที่เราใช้กัน นะคะก็พยายามหาโคลนนิ่งใช่ไหมโดยปัจจุบันนี้ไพ่ที่โคลนนิ่ง Rider Waite มีเยอะมากทุกคนนะแต่ถ้าถามว่าทำไมคิดถึงแนะนำ Rider Waite เพราะว่า Rider Waite เนี่ยเป็นระบบที่มีคนสอนเยอะนะคะแล้วก็เนื้อหาที่เราจะคอยหาอ่านเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะนะแต่ถามว่าต้องใช้ชุด Rider Waite เลยไหมนะคะก็ใช้ชุดที่โคลนนิ่งแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็พิเศษสำหรับ เอ่อไพ่ชุด Polar Tarot นะจะบอกว่าเขามีสอนด้วยนะคะก็ใครสนใจลองทักไปติดต่อสอบถามกันได้นะคะอ่ะมาต่อสามดาเออสามไม้นะคะก็ยังคงความหมาย Rider Waite นะคะ คือถ้ามันเหมือนเนี่ยกิฟจะไม่พูดเยอะนะทุกคนเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปนะคะก็ให้ทุกคนดูความสวยงามน่ารักของไพ่ นะคะ แม้สามเหรียญก็ยังเหมือนอยู่นะ สามถ้วยก็น่ารักสดใสเห็นไหมทุกคนคือ คืออยากให้ทุกคนเห็นของจริงมากเลยว่าสีมันละมุนสวยมากๆนะคะ น่ารักอ่ะ คือดูแล้วมีความน่ารัก คิดว่านะต่อไปนะคะ ใครที่ติดตามบ้านฟ้ากิฟอยู่เนี่ย ก็จะเห็นไพ่ชุดนี้บ่อยมากขึ้นแน่ๆนะคะ เพราะว่าเออหลงรักเลยน่ารักจริงๆนะคะ นะอ่ะสี่เหรียญก็ยังคงเหมือนเดิม สี่ถ้วยก็ยังคงเหมือน Rider Waite เนาะ เออห้าถ้วยนะคะนะห้าเหรียญ เห็นไหมเราก็จะเห็นว่าไพ่ใบเดียวกันนะคะ เราวาดออกมาเหมือนกัน แต่มิติของตัวละครแตกต่างกันออกไปนะคะ บางทีอารมณ์มันจะสื่อชัดเจนมากขึ้นนะคะ อย่างอันนี้หมีเจ้าเล่ห์เห็นไหมอ่า อารมณ์มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือบางทีสีนะคะ สีสันที่มันดูละมุนดู soft ขึ้น มันก็จะทำให้ไพ่ที่น่ากลัวเนี่ย น่ากลัวน้อยลงนะคะ อ่า นี่ก็ให้ดูนะคะ เปิดไปเรื่อยๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวกิฟเร่ง speed วิดีโอให้เร็วหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปสับไพ่แล้วก็กรีดไพ่แล้วก็มาลอง pick a card กันค่ะอ่าเรามาดูบุคคลกันนิดนึงนะคะนี่ก็จะเป็นราชาถ้วยนะคะ เห็นไหมว่ายังคงสัญลักษณ์ของ Rider Waite มาครบนะคะ บัลลังก์อยู่ท่ามกลางทะเลที่มีเรือนะคะ แต่อันนี้ให้ความรู้สึกว่าดูมีพลังดูมีอำนาจนะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นราชาแห่งเจ้าสมุทรนะ เพราะว่าอะไร เพราะเขามีเหมือนมีกองกำลังเรือรบเห็นไหมเออ ความรู้สึกมันอาจจะให้แตกต่างไปจาก Rider Waite นะคะ Rider Waite เนี่ยราชาถ้วยเนี่ยอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยมีพละกำลังนะคะ แต่ชุดนี้กิฟรู้สึกว่ามันให้พละกำลังที่มากขึ้น แต่มีความอ่อนโยนอ่อนไหว มีความ flexible กว่านะคะ ต่อมาเป็นราชาเหรียญ อันนี้ก็มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ สุขสบาย ราชาดาบอันนี้ให้ความรู้สึกถึงความดุดันเลยนะคะ อันนี้มีหมีที่โดนแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ น่าจะเป็นบริวารเนาะ เป็นตัวช่วยเห็นไหม แสดงว่าเป็นคนที่มีอำนาจบารมีมากนะคะ ดูมีอำนาจมากๆจริงๆนะ อ่า ราชาไม้ดูมีความสดใสเนาะ อ่า อัศวินถ้วยอันนี้หนักเลยนะคะ อัศวินถ้วยไรเดอร์เวทเนี่ย อ่า ยังอยู่บนม้าใช่ไหม แต่อันนี้คือลงมาเอาน้ำให้ม้ากินเลย เหนื่อย แสดงว่าเป็นคนที่พักง่ายหน่ายเร็วอะไรอย่างงี้ไหม แบบว่า เออ ทำอะไรสักพักนึงอาจจะแบบเป็นคนใจเย็นนะ ใช้คำนี้ละกันเนาะ แล้วก็เราจะเห็นถึงความอะไรคะ เป็นห่วงเป็นใยผู้อื่น เพราะฉะนั้นเวลาที่ได้คิงถ้วยใบเนี้ย มันจะ เออ ไม่ใช่คิงถ้วย ไนท์ถ้วยใบเนี้ย หรืออัศวินถ้วยใบเนี้ย เราจะรู้สึกได้ว่าเขามีความเจ้าชู้มากกว่าไรเดอร์เวท เพราะว่าอะไร มีความเป็นห่วงเป็นใยคนอื่น เห็นไหม ดูแลผู้อื่นนะคะ อ่า อัศวินเหรียญนะคะ อ่า อัศวินดาบก็ยังคงความดุดันนะคะ ไม่เกรงใจใคร นะ อัศวินไม้ก็เช่นกันนะคะ ต่อมาเด็กถ้วยนะ ก็ยังเหมือนเดิมเนาะ เล่นกับปลานะคะ มีความเอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง มีความสดใสเนาะ อ่า เด็กเหรียญนะคะ ถือเหรียญมองเหรียญในเรื่องของการคิดวางแผนนะ อ่า เด็กดาบอันนี้ดูมีความมุ่งมั่นนะคะ เด็กดาบชุดนี้กิ๊บไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบโลเลหรือโอ้อวดนะคะ แต่เห็นสายตาที่มุ่งมั่นของเขากิ๊บรู้สึกว่าดูมีความมุ่งมั่นนะคะ อ่า ส่วนอัศวิน เอ่อ เด็กไม้นี่กลายเป็นว่าดูเป็นคนที่มีความสดใสทำอะไรด้วย passion นะคะ ดูมี energy ในการทำสิ่งต่างๆนะคะ แล้วก็ทำด้วยความชอบความรักนะคะ อ่า ต่อมาควีนถ้วยนะคะ ให้อารมณ์เหมือนเหมือนเดิมนะ อ่า อ่า ควีนเหรียญนี้น่าสนใจนะคะ ควีนเหรียญของ Rider Waite จะค่อนข้างเศร้านะคะ แต่ควีนเหรียญของชุดนี้กิ๊บรู้สึกว่าดูมีความสุข นะคะ ดูไม่กังวลนะ อ่า อุ้ย ควีนดาบนี่ดูเป็นนักรบเลยอะ เป็น feeling เหมือนแบบ เหมือนอะไรนะ House of the Dragon ใครได้ดูไหม เออ ก็คือเป็นอะไร เป็นเรนีล่าเลยนะคะ ที่มีความเก่งกาจนักรบนะคะ จะแบบครองบัลลังก์ใช่ไหม ปกติผู้หญิงก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ครองบัลลังก์เนาะ แต่พอเป็นอัศวิน เออ เป็นควีนดาบชุดนี้เนี่ยดูได้ครองบัลลังก์เลยนะคะ ดูมีอำนาจมากๆ อ่า ควีนไม้ก็ให้อารมณ์เดิมๆนะ ดูมีความสดใสมากนะคะ มา ต่อมาเป็นชุดของเมเจอร์กันแล้วนะคะ เริ่มต้นที่ The Fool นะคะ เหมือน Rider Waite หมดทุกอย่างเลยนะคะ เรียกได้ว่าสวยงามสดใสให้อารมณ์ที่ชัดเจนนะคะ The Magician นะคะ อันนี้เป็นไพ่หน้ากล่อง นะ สวยงามมากๆนะคะ เป็นผ้าคลุมสีแดงนะคะ เออ มันอาจจะดูไม่ได้มั่นใจ แต่ว่ากิ๊บรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกว่าแบบเขาดูมีอำนาจนะคะ มีความสามารถ นะ แล้วก็มันจะไป สอดคล้องกับการที่บอกว่าเลขหนึ่งคือการเริ่มต้นนะคะ แล้วในหลายๆตำราเนี่ยจะบอกว่า The Magician เนี่ยมักไม่ค่อยอยู่กับที่นะคะ เป็นพวกชอบเดินทางชอบผจญภัย การใส่ชุดที่มีผ้าคลุมแบบนี้มันทำให้กิบรู้สึกถึงการที่เขาเนี่ยออกไปสอนออกไปแสวงหา เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ เออ เผยแผ่ เผยแพร่หลักธรรมอะไรแบบเนี้ยนะ ก็คือเป็นคนที่ชอบสอนชอบตะเวนตะลอนไปในที่ต่างๆนะคะ ยิ่งใส่ผ้าคลุมแบบนี้ยิ่งให้ความรู้สึกแบบนั้นนะคะ ต่อมา High Priestess นะคะ นี่ก็ดูน่ารักเนาะ ชอบมากเลยอะ น่ารักมาก ไพ่ลายเส้นน่ารักมากๆนะคะ โดยส่วนตัวแล้วกิ๊บเป็นคนชอบไพ่ลายเส้นแบบนี้อยู่แล้วด้วยนะคะ อ่า The M The Empress นะคะ อ่า Emperor นะ อ่า Hierophant นะคะ Lover นะ Chariot นี้ดูเป็นนักรบดูหน้าตาแบบจริงจัง มันแปลกมากเลยนะทุกคนขนาดแค่เขามีแค่ลูกตาเนาะ มีแค่ลูกตากับจมูกนิดหน่อย แต่เวลาพอเรามองไปแล้วอะทำไมเราถึงรู้สึกได้ถึงอารมณ์ที่ชัดเจน นะคะนะอ่า Wheel of Fortune Justice เนาะ Justice สวยมาก มันดูมีความสะท้อนแสงยังไงไม่รู้นะ Hangman นะคะ Death อ่า Temperance นะคะ Hermit อ่าเห็นไหมว่า Hermit มาอยู่ตรงนี้นะ ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบ defect หรือเปล่านะ แต่ว่าใดๆแล้วไพ่ครบก็โอเคนะคะนะ Devil นะคะ Tower The Star The Moon นะคะ The Sun Judgment แล้วก็ The World นะคะ เอาเป็นว่าที่ใครนะคะ ใครซื้อไพ่ชุดนี้แล้วรู้สึกไพ่เรียงไม่ตรงก็ไม่ต้องตกใจนะ เอาเป็นว่าไพ่เราครบ โอเค สวยงามนะคะ ก่อนที่เราจะไปสับไพ่เราก็เล่น Pick a card กันนะคะ เรามาดูไพ่พิเศษที่แถมขึ้นมานะคะ ปกติไพ่ทาโร่จะมีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบใช่ไหมคะ แต่ว่าชุดนี้เขาทำมาทั้งหมด เก้าสิบสี่ ใบนะคะ ก็มีไพ่พิเศษที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ที่เห็นเลยมีไพ่ธาตุเพิ่มขึ้นมาแน่ๆนะคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรารู้เลยว่าคนที่เกิดเดือนอะไรบ้างนะคะ ที่เป็นธาตุนั้นๆนะคะอ่ะต่อมาเป็นไพ่ราศีนะคะ นี่ก็มีราศีกุมนะ ดีมากตรงไหนรู้ไหม มีทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาไทยแล้วก็มีวันที่บอกด้วยนะคะ บอกไว้นิดนึงนะคะสำหรับคนที่จะใช้ราศีหรือ Zodiac ในการดูดวงคู่ควบคู่กับไพ่ทาโร่เนี่ย กิ๊บจะบอกว่าเรื่องวันที่เนี่ย เราอาจจะเคยสงสัยว่าทำไมบางตำรา บอกว่าเราเกิดราศีนี้ บางตำราบอกว่าเราเกิดราศีนี้นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยนับแบบไหน นะเพราะฉะนั้นมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยเรียนเริ่มต้นจากตำราไหนใช้ตำราไหนก็ให้ใช้ไปอันเดียวนะคะ นะอ่าราศีเมษนะคะ ราศีแคนเซอร์ ราศีมังกร อ่าจะบอกว่าดู character นะว่ายังคงเป็นน้องหมีเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ามีการวาดเพิ่มเติมให้มันเข้ากับธีมกับเรื่องราวกับไพ่ใบนั้นๆนะคะ ก็มีธาตุดินธาตุไฟนะ มีการบอกเดือนด้วยเห็นไหมอ่าต่อมาเป็นราศีเมถุนนะคะ ราศีสิงห์ ลิบรานะคะ ราศีตุล ราศีมีนน่ารักมาก เห็นไหมเป็นปลาคู่นะ ราศีธนูนะคะ ราศีพฤศจิก ราศีพฤษภ ราศีกันนะคะ แล้วก็จบด้วยธาตุน้ำ สวยมาก ธาตุน้ำสวยมากทุกคน อ่ะ มา เดี๋ยวเราไปลองสับไพ่แล้วเดี๋ยวเรามาเล่น Pick a card กันค่ะ เมื่อกี้ตอนต้นคลิปเราเห็นกันไปแล้วเนาะว่ากรีดลื่นนะคะ สับก็ต้องดีแน่ๆนะคะเฮ้ยกิฟ คือส่วนตัวกิฟเคยบอกหลายๆคลิปแล้วเนาะว่ากิฟเป็นคนชอบไพ่ที่สับแล้วสนุกสนุกนะคะ อย่างชุดนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสับแล้วสนุกเลยนะคะ ดีงามมากทุกคน อ่ะมาเรามาลองกรีดกันดูนะคะ อ่า กรีดได้ดีอยู่นะคะ เห็นไหม แล้วก็ลื่นด้วยนะ เห็นไหม พอรวบเข้าปุ๊บก็เข้าเลยนะคะ อ่ะ มาดูที่กิฟบอกไว้เนาะว่าตัวไพ่เนี่ยมันดูมีความค่อนข้าง flexible นะคะ เพราะฉะนั้นกิฟชอบตรงที่มันจะสามารถกรีดแบบ riffle shuffle ได้นะ ชึบ อ่ะ เห็นไหม คือไพ่มันมีความ flexible นี่เห็นว่าทุกคน เพราะฉะนั้นมันจะกรีดแบบ riffle shuffle ได้นะคะ ถ้าใครชอบกรีดแบบเนี้ยนะ ก็จะสนุกเลยนะคะ แล้วถามว่าไพ่ที่มันมีความ flexible เนี่ย เวลากรีดไปแล้วเนี่ย พอเวลาเรางอแบบนี้ใช่ปะ มันมักจะคืนตัวได้ เห็นไหม พอดัดปุ๊บมันก็คืนตัวกลับมาเลยนะคะ แล้วจะบอกว่าไพ่แบบเนี้ยไม่ค่อยงอนะคะ ต่อให้เราจะไม่ค่อยได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย มันดูความชื้นแล้วมันจะไม่ค่อยงอนะคะ กิฟเทียบจากที่กิฟมีนะ แต่ถ้าเป็นไพ่ที่เป็น feeling กระดาษกระดาษเลย อย่างเช่นของโลสคาบิโออะไรแบบเนี้ย เออ พออยู่ไปสักพักนึง พอมันมีความชื้นอะ ไพ่มันจะมีความงอของมันเองนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยคืนตัวด้วยนะ อ่ะ ลองนะคะ โอ้ยชอบมากทุกคน คือไม่ได้อวยนะ ก็ ก็ดีก็ว่าดีนะคะ แล้วกิฟเคยบอกหลายๆครั้งแล้วว่ามันจะมีไพ่บางชุดนะคะ ที่เวลาที่เราจับขอบตรงเนี้ย มันจะมีความเหมือนตัดไม่เรียบเนาะ เพราะฉะนั้นทำให้เวลาเราใช้เนี่ยเราจะมีความหงุดหงิดได้ แต่อันนี้เราจะเห็นเลยว่าทุกอย่างมันดูลื่นมากนะคะ อ่ะ กรีดไปแล้วลองมา เอ่อ สับไปแล้วลองมาดูกรีด เห็นไหม กรีดก็ลื่นนะคะ ไม่ว่าจะอยู่บนผ้าแบบไหน คิดว่ามันค่อนข้างลื่นเลยนะ อ่ะ ให้ดูอีกทีนึง เห็นไหม สวยงามนะคะ อ่ะ มา ใครที่ยังอยู่กันถึงตอนนี้นะคะ เรามาลองดูกันดีกว่าว่า น้องโพล่าเนี่ยอยากบอกอะไรกับเรานะคะ เอาเป็นว่าขอกำลังใจดีกว่านะ ขอกำลังใจนะคะ จากน้องโพล่านะ เราเอาไอ้นี่ดีกว่า มา เรามาแบ่งกันเป็นตามธาตุดีกว่านะคะ นะ ใครธาตุอะไรนะคะ ให้ดูเดือนเกิดของตัวเองนะจ๊ะ นะ อ่า แล้วฉันเปิดเลย อ่ะ เนี่ย คิดกันสดๆเลย ในเมื่อเรามีไพ่แบบนี้เราก็เอามาให้ใช้นะ แต่ถ้าจะให้กิฟดูครบ สิบสอง ราศีเนี่ย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปหลายชั่วโมงนะคะ เอาเป็นว่า อ่ะ เริ่มต้นจากธาตุไฟนะคะ ธาตุดิน ธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุลม โอเค ทำสมาธินะคะ ทุกคน ทำสมาธิไปด้วยกันนะ วิธีการเล่นนะคะ เดี๋ยวกิฟสับไพ่ เปิดไพ่นะคะ ธาตุละสองใบ โดยให้ทุกคนนะคะ อ่านไพ่ตามธาตุของตัวเอง โอเคไหม ไม่ต้องเลือกไพ่นะจ๊ะ ไม่ต้องเลือกกองนะคะ นะ มา ทำสมาธิไปด้วยกันนะคะ ขอกำลังใจนะคะ จากน้องโพล่าทาโร่ นะ โดยการที่เราขอแบ่งกลุ่มคนนะคะ ตามธาตุนะคะ น้องโพล่าทาโร่อยากให้กำลังใจกับคนแต่ละธาตุอย่างไรบ้างในช่วงนี้นะคะ ชีวิตในช่วงนี้ของแต่ละคนอาจจะมีความยากง่ายแตกต่างกันไป เอาเป็นว่าเรามาขอกำลังใจจากน้องกันค่ะ โอเค เราได้ไพ่ธาตุละสองใบเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ ขอซ่อนไว้ก่อน เราเปิดกันทีละธาตุเนาะ ธาตุอะไรก่อนดี นะ ธาตุไฟก่อนเลยนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟนะคะ เดือนเกิดเมษสิงห์ธนู ไม่ใช่เดือนเกิดสิ ราศี ในกิ๊บพูดผิดตอนแรกนะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ มาดูกันว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะให้กำลังใจเราในช่วงนี้นะคะ คิงเหรียญ หกถ้วย อันนี้ชัดเจนมากว่าในช่วงนี้ชีวิตเราดีนะคะ ค่อนข้างดีสุขสบายอยู่ในจุดที่แฮปปี้มีความสุขนะคะ มีอำนาจมีบารมี นะ ไม่ได้รู้สึกขาดตกบกพร่องอะไร แต่ว่าก็มีภาระหน้าที่มีความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่มากๆที่เรากำลัง แบกรับไว้อยู่นะคะ ในช่วงนี้เราอาจจะต้องมีการแบ่งปันดูแลช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทำด้วยความเต็มใจ ทำด้วยความรักความเอ็นดู ความทนุถนอมนะคะ แต่ในอีกมิติหนึ่งกิ๊บรู้สึกได้ว่าสำหรับชาวธาตุไฟในช่วงนี้นะ ราศีเมษสิงห์ธนูเนี่ย ในช่วงนี้ถ้าชีวิตกำลังลำบาก เดี๋ยวมันจะมีคนเข้ามาช่วยนะคะ ชัดเจนมากเลยว่ามีคนเข้ามาช่วยสนับสนุน support แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นให้สบายใจเข้าหาเขาด้วยความรักความจริงใจนะคะ ความใส ความแบบเออต้องการความช่วยเหลือจริงๆนะคะ ถ้าเราเดือดร้อนจริงๆ พร้อมที่จะมีคนดูแล support อย่างแน่นอนนะ เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุไฟนะคะ ต่อมาธาตุน้ำนะคะ ราศีมีน กรกฎ และพิจิกนะคะ มาดูกันว่าน้องโพล่าอยากให้กำลังใจอะไรเราในช่วงนี้นะคะ เด็กไม้กับ Wheel of Fortune นะ อันนี้ก็ไพ่ค่อนข้างชัดเจนเลยเหมือนกัน คู่นี้เป็นคู่ของการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้น ไอเดียใหม่ๆ วงจรใหม่ๆ วิถีชีวิตใหม่ๆ อาจจะเพิ่งเริ่มงานใหม่นะคะ ย้ายที่ทำงานเริ่มงานใหม่ เริ่มโปรเจกต์ใหม่ อะไรก็ตามที่มันเป็นความใหม่ที่มันสดใสนะ ไม่ใช่แบบใหม่แลคตาซอย ไม่ใช่นะ ไม่ได้เข้าสปอนเซอร์นะ อ่ะ เอาเป็นว่าชาวธาตุน้ำในตอนนี้นะคะ กิ๊บมองว่าชีวิตมันถึงจุดเปลี่ยนละ มันถึงจุดพลิกผัน มันถึงจุดหักเหที่จะไปเจอในสิ่งที่ดี นะ เรียกได้ว่าเรากำลังมี passion มีความสุข มี plan นะคะ มีเป้าหมายในการทำสิ่งนั้นๆ แล้วก็เราเนี่ยพร้อมที่จะทำมันแล้ว แล้วมันก็ประจวบเหมาะกับความพร้อมของเรากับโอกาสที่เราจะได้รับนะคะ เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าเป็นช่วงดีๆนะ ไพ่ก็จะบอกเลยว่า เออ มันเป็นช่วงดีๆ เพราะฉะนั้นมีอะไรทำ ทำเลยเต็มที่นะคะ ต่อมาชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันมังกรค่ะ มาดูนะว่าน้องอยากบอกอะไรนะ ช่วงนี้ชาวธาตุดินอาจจะกำลังมีปัญหาเรื่องการเงิน กิฟใช้แบบนี้เลย ทำไมกิฟถึงกล้าฟันธงว่าเป็นการเงิน ปกติกิฟจะบอกนักเรียนเสมอว่าอย่า fix idea ใช่ไหม แต่อันเนี้ยคือเราขอกำลังใจใช่ป่ะ แล้วไพ่ก็ได้ไพ่เงิน เพราะฉะนั้นมันหมายถึงว่า แล้วเงินเครียดเห็นไหม เงินเครียด อันนี้อาจจะดูไม่เครียด ดูแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ที่กิฟบอกไว้ตอนแรกเนาะว่าดู happy ใช่ป่ะ แต่พอมาอยู่คู่กันกับใบที่เป็นสี่เหรียญนะ มันเป็นการบอกว่าเฮ้ย มันมีเรื่องรายจ่ายที่สำคัญ มีการที่ต้องคิด ต้องวางแผนว่าจะทำยังไงดีนะคะ นะ ถ้าการเงินไม่ได้มีปัญหา ก็อาจจะรู้สึกว่าเฉยๆ ไม่ได้มีมากขึ้น ไม่ได้มีน้อยลง แต่ว่าตึงมือ มีภาระให้ต้องรับผิดชอบ มีเรื่องเข้ามาให้ต้องคิดให้วางแผน นะ หรืออาจจะต้องดูแลปกครองนะคะ อาจจะหมดเงินไปกับคนอื่น การช่วยเหลือคนอื่น มันต้องรู้จักแบ่งปันบ้างอะไรแบบนี้ เพราะว่าไพ่สี่เหรียญมันเป็นการไม่แบ่งปัน เป็นการเก็บใช่ไหมแต่ว่าควีนเหรียญมันเป็นการดูแล เพราะฉะนั้นมันมีความขัดกันอยู่นิดนึง ก็บอกเลยว่าชาวธาตุดินนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้คิด ให้ต้องวางแผน ให้ต้องจัดการ ให้ต้องกังวล แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เราก็จะผ่านมันไปได้นะคะ อ่ะ สุดท้ายนะคะ มาด้วยราศีเมถุน ตุล กุม ธาตุลมนะคะ มาดูกันว่าน้องโพล่าอยากบอกอะไรนะคะ เด็กเหรียญอัศวินไม้นะคะ ก็ต้องบอกว่าชาวธาตุลมตอนนี้ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่าอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่ง คิดมานานแล้ว เออ แล้วก็ถึงเวลาแล้วค่ะที่ต้องไปต่อนะ ทำด้วยความจริงใจแน่วแน่ มั่นคง มุ่งมั่นนะคะ พร้อมกับแผนการที่วางไว้นะ ก็เรียกได้ว่าไพ่ให้กำลังใจได้ดีเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะบอกชาวธาตุลมว่าเตรียมมานานทำมานานแล้ว เพราะฉะนั้นก็จัดการได้แล้ว ลงมือทำได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ารู้สึกยังไม่มั่นใจนะคะ ก็ขอให้มั่นใจได้เลย ถึงเวลาที่ต้องลงมือทำ ถ้าไม่ทำตอนนี้จะไม่ได้ทำแล้วนะ โอเค อ่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็รีวิวพอหอมปากหอมคอนะคะ อย่าลืมนะว่าถ้าใครสนใจนะคะ ทักไปที่บ้านฟ้านะ ดู เออ ไม่ใช่ดูดวงกับ Blessmysoul นะของฉันนะ บ้านฟ้าโพล่าทาโร่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเอาชื่อมาให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เลยนี่ แล้วคู่มือเขามีเป็น พี ดี เอฟ นะ ขออนุญาตปิดไว้นะคะ นะ ทักไปได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจ แล้วก็มีคอร์สเรียนด้วยนะคะ สำหรับใครที่ซื้อไพ่ชุดนี้นะ เอาเป็นว่าใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะคะอ่ะถ้าถามกิฟนะคะ ความเห็นของกิฟถามว่าไพ่ชุดนี้โอเคไหม ถ้าสำหรับใครที่อยากได้ไพ่น่ารักนะคะ ซื้อเถอะนะ เออ มันราคาไม่ได้แบบโหดร้ายมากนะคะ ถ้าเทียบกับคุณภาพและสิ่งที่เราได้รับเนี่ย กิฟมองว่ามันคุ้มมากๆนะคะ อ่ะ แค่ได้อันเนี้ยก็คือเอามาใช้ทำคอนเทนต์ได้เยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน เอาจริงๆแล้วมันคุ้มมากๆนะคะ คุณภาพกระดาษดีสีสันสดใสน่ารัก สำหรับใครที่ไม่อยากใช้ Rider Waite นะคะ ชุดนี้โอเคเลยนะคะ อ่ะ ไปแล้ววันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ